บ่นเหี้ยอะไร บ่นเหี้ย
อะไรวะ
เราไปแล้วเราไปแล้ว
มงบีมะ บีบีอยู่บีอ่ะพี่
อ๋อเล่นได้สไนบอลคิดว่าเล่นไอ้สไนนั้นไง ไอ้ไกด์แม่งอยู่ประตูยาวเว้ย
บ้ากลับไปเกิดแล้วพี่เมย์
บ้า มันเดี๋ยวมันก็มายาวเห็นว่ากูเห็นท่าเต้นมาละ
อ้าวเขาจะไปบีก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม หรือไม่ก็กลาง
อ๋อมึงไม่ต้องมาเล่นลิ้นกับกูหรอกเพราะกูรู้นิสัยมึงไอ้ก้อง
แล้วก็
อ่ะงั้นเขาอยู่เอยาวพี่ เอาสิ
<laughs>
เขาอยู่เอยาวเขาไม่ได้อยู่บีหรอกแล้วก็ไม่ได้อยู่กลางด้วย แล้วก็ไม่ได้กำลังขึ้นเชื่อมอะไรประมาณเนี้ยหรอกใช่ไหม
มึงไม่ค่อยจะขายเพื่อนเลย
เฮ้ย แบบนี้ไม่น่าใช่แล้วพี่
อีทุเรศ
มันไม่ได้อยู่ยาวแล้วอย่างนี้ต้องอยู่เชื่อม
มึงไม่ค่อยจะขายครอบครัวกันเลยนี่
เขาไม่ได้เดินไปทางกลางเอหรอกพี่เชื่อผม
แหม อืม
น่ะนั่นแหละ
จริงๆพี่เชื่อผมได้
กลางเลย
และอีกอย่างเขาไม่ได้อยู่บีด้วยพี่ เนี่ยตรงกล่องตรงแถวแถวเกิดอ่ะไม่มีใครอยู่เลยพี่เชื่อผมสิ
ตอแหลไอสัตว์ กูเห็นมันอยู่อุโมงค์เออะ ไอวินมึงมาเลยไอประตูเอมึงมาแล้ว
มันขึ้นกล่องไม่ได้ กล่องเหี้ย
ระวังล่วงกลางทางนะวิน
เอ้ยต้องเก็บไปก่อนมึงเก็บสภาพมึงไปก่อน กูบอกให้มึงเก็บตัวไงล่ะหัวแตกเลยมึง ไอ้ยาวไอ้วินยิงมันเลยยิงมันเลยยิงมันเลยเอ้ยยิงมันยิงมันยิงไกยิงมันทำไมไม่เชียร์ทีมตัวเองวะ
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ไม่ได้เชียร์ทีมตัวเองเลย
ป้องกันจุด A และ B ไว้
นี่บอกแล้วทีมแดงมีคนเดียวก็อุ่นใจ
เออคนเรามันเก่งคนละโหมดเว้ย ไอ้สองแดงอ่ะไฟโก้1-1ได้เลย
ไม่เอาผมไม่สู้สักอย่างอ่ะ
ไอ้สองเงินอ่ะไฟ1-1ไม่ได้นะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ไอ้หนึ่งแดงไอ้หนึ่งแดงอ่ะดวลเดือดได้นะ
หามือระเบิดได้แล้วป้องกัน
เอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้ว
ตามมาพี่ก้องตามมาพี่ก้อง
เอาแล้วเอาแล้ว
คือทีมเนี้ยมีตัวทำเกมแค่คนเดียวเปล่าวะ
มึงก็ทำเกมดี
มาพี่ก้อง
เยอะเยอะเยอะไปแล้วไปมงบีแล้ว
ใครให้ไป
มันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิม
มึงดูมีดกูสิ
มึงจะเต้นแรงเต้นไกลกันนานนะเออ สงสารไอ้กล้องว่ะ
เย้เราชนะแล้ว
องเรียกกำลังเปิดแป๊บไอ้ภูมินะ
ป้องกันจุด A และ B ไว้
เออเรียกมาเรียกมาคนนอกแคนยังไม่เข้าไว้เรา
พี่เรียกไหมพี่เรียกมาอีกสัก7 คนดิพี่
โอ้โอ้
โอ้7 คนเอามาเหอะเดี๋ยวยิงกับทีมโชว์เลย
7 คนน่ะ มันจะออนหรือเปล่า
มองบีมองบี
No no
นี่เป็นไงพี่ทีมผม
อยู่บีอยู่บีอยู่บีที่วางที่วาง
อีกแล้ว
พี่เจ้าพี่ต้อมจัดการ
อะไรวะล่างบีใช่ป่าวะเออ
เขาเรียกว่า BB ไม่ใช่เหรอ
ไปมง
ภาษาไอตอมนะเว้ย
บีอยู่มงบี มงบีตัวหนึ่ง
เออ
น่ะแบบแบบแบบอยู่
แม่งตกด้วยแหละ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไอ้มาเก็บไอ้ต้อมที่อุโมงค์เนี่ย ไปจะมีมันเอาไว้ เฮ้ยคนก็แกก็มาแล้วเลิกเลิกเล่นเลิกเลิกเล่นแบบพี่
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
เออคือว่าสองแดงใช่ปะ
ป้องกันจุด A และ B ไว้
สองเออสองแดงนี่เขาชื่ออะไรครับ
ภูมิไง
ฮะ
ภูมิไง
สวัสดีครับ
ไม่รายงานตัวว่าตัวเองชื่อเฟรย์นะคะ เฟรย์อะโฟกกูรู้ กูรู้ เออ
เออเขารู้
กูรู้แต่เผื่อมันจะอยากมีแฟนเนี่ยเออ
เออใช่
ออโรล่าโออีตอนแหละ โฟกผัวบีกอง
เขายกกองทัพไปเองหมดแล้วพี่
เอ้ยเอ้ย
วางเอวางเอนะครับวางเอ
เอางี้ดีกว่าดูจากกำลังคนที่มันถนัดโหมดละ ไม่ต้องวาง C4 ดีกว่ามาเอาทีละคนเลย
วางเอครับพี่วางเอเชื่อผมวางเอครับวางเอ
วางเอบันโพ่ง
เฮ้ยพี่เชื่อความพูดผมบ้างสิ
คนอย่างพี่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
เออพอๆไก่ต้าเลย
วางบีวางบีไปเอกันดิวางบีไปเอดิ เนี่ยเชื่อไหมว่าวางบี เนี่ยเห็นไหมผมบอกมาบีปุ๊บมาบีกันใหญ่
ยิงกันดิวะ
เห็นไหมผมบอกแล้ววางบี
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ไม่ทันแล้วมั้ง ไม่น่าโนกลเลย
การเคลื่อนไหวของศัตรู
ไม่น่าโนกลเลยอ่ะน่าจะปล่อยให้เล่น เพราะว่าโนไปตัวบางคนแม่งก็ไม่มีสไนเล่นดูแต่ละคนว่ามันมีปืนสไนมากเลยดีไหม
แน่นอนพี่ เออปืนผมนี่มีเต็มคลัง MP5
เรื่องของมึง
สีดำด้วยพี่
เอ้ย
อืออืออือ
MP
อะไรวะ B B ว่างเอ้ย B หรือ A วะเออ A A เอ้ย A หรือ B วะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเออ A ว่างครับ A ว่าง
โดนยิง
อะไรอะ คือตอนแรกกระโดดเล่นอยู่ปะวะ
กูเห็นมันนั่งจ้องมึงนานแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้คือโดดเล่นอยู่ปะวะ แล้วมันก็ไม่ยิง โอ้
ไม่เป็นไรให้คนในแคนเอ้ยคนในทีมแดงแคนเราไม่ต้องวางระเบิดแล้วคนนอกนี่แบบ เออไม่เป็นไร เรียกว่ามันเป็นกฎสำหรับแคนเราเองเล่นมาให้หำหำไม่ต้องซีเรียส
กูหา
แล้วมึงก็ดูทีมนี้ด้วย
MP ก็มีว่ะ
ดูทีมกูด้วยพญาไก่ขนาดไหนสัตว์ลูกเจี๊ยบเรียกพ่อ
ไม่เป็นไรผมฆ่าได้ตัวหนึ่งก็พอใจแล้วเกมเนี้ย
หลา
ไม่ได้เจาะจงใครนะหมายถึงได้ฆ่า
เฮ้ยกูไม่ได้ต่างจากมึงเลยขนาดกูเล่นหน้าไม้เนี่ย
ที่ได้ยิงอ่ะที่ได้ยิงโดนอ่ะ
เนี่ยดู ดูมันทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
มันก็ยังต่อมุกอีกเนาะ
ย่อย่อย่อ
เฮ้ยได้ยิงสองตัวเว้ย วางเอครับพี่วางเอวางเอเชื่อผมพี่
ไม่มึงหุบปากไป
วางกลางครับพี่วางกลางเกิดเลย เฮ้ยอีกตัวอยู่โมง
บีอยู่บี
เออ่ะเออ
หลับ ไอ้ม้าลายหลับ
มันวางบีพี่
อะไรวะมันเรียกมงเอป่ะวะ
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรว่าหลุมเอยาวอ่ะเออหลุมเอยาว
หลุมหลืบเนินลงไปอ่ะ
เออเขาวางระเบิดนู่นก็ไปช่วยเขากันระเบิดดิเออ
เอยาว เออ
ไป ไปดิ
ออกมาก็ตาย
ไล่ด้วย ไล่ด้วย
<laughs> ไปดิไกด์นู่นเขาวางระเบิดจุดนู้น
บอกคำเดียวว่าออกมาก็ตายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีอีกคนนึงไปกู้นะไกด์
ไออีซี่แม่งดื้ออีซี่แม่งดื้อเลย
ไม่เชื่อพี่เหรอไกด์
ไม่น้ำหน้าอย่างมึงอะทำตัวให้น้องเชื่อบ้างเถอะ
ออกมานี่ตาย
ไกไอ้ต้องอยู่แถว L อ่ะ เออไอ้เด็กกากมันเฉย ทำไมต้องชื่อเด็กกาก008อ่ะ
เขาเรียกว่า เอาตัวรอดเป็นยอดดี
ใครสอนมึงเนี่ย
แหมไม่มีใครสอนเลย
นี่มันเหมือนพี่เมย์เคยพูดเลยนะ
อืม เอื้อ
ดูทีมผม
ทีมมึงนี่อภิมหา อภิมหาโคตรงอม
นำครับพี่ผมเสียสละให้ โก้
โอ้โห
ไม่ถอยมามันช่วยไม่ได้
อุ้ยเขาตายเขาตายอุ้ยตายอุ้ย
ไอวินยิงตายเหรอ
นำมาตายแล้วเมื่อกี้
ไกด์มันโคตร โอ้
อุ
โห้
ยไม่ตายกันหมดเลย
แพ้รัดอะทำไม่ได้
อย่างกับเล่น Survival
บิ๊กบอสกับไอ้กล้องนี่เล่นอะไรกันวะ
ไอ้ โกงโกง
โอ้
เฮ้ยโกงอ่ะ
มันไส้
ชายรับบ่ได้
อะมันไส้
ชายรับบ่ได้
ใช่แล้วมาได้ว้า
โอ้ย
ก็ไม่แตก
ได้เดี๋ยวมีดวิ่งไปแทงถึงฐานเลย
โอ้ทีนี่ขาหักอะ โอ้ยเฮียนี่กูก็ตายเอา สมชื่อจริง
มันไม่ได้รู้สึกแบบอยากยิงมันนะเว้ยแบบอยากจิ้มมาอยากจิ้มแม่งจนมุมหนีเราไม่ได้
ๆจริงกระโดดเข้ามุม
ได้ดีมาก
ควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้วนะ
เดี๋ยว
เออ
กล้อง
คนแม่งเริ่มเข้าเยอะแล้วอ่ะเออจะเกรียนเขาก็ไม่ดีทำกับคนในแคนก็พอ
รู้จะใช้มีดแทงใครสักคนให้ได้ก่อนอะ
เอออันนั้นมันความคิดน้องแล้วจริง
เดี๋ยวมีดไปแทงถึงฐานเลยคอยดู
อ่า
แม่รอก่อนวินวิ่งช้า
วาร์ปมาเลยกล้องวาร์ปมาเลย
หลอก
ระเบิดถูกแย่งไปแล้ว
นี่มีคนเปิดทางให้ พอเขาสู้กันเสร็จเราค่อยลงไป อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
แม่รอก่อนไม่แม่ถอย
จ้าเอ๋
ถอยก่อนรอไม่ช่วย
ปัง จ้าเอ๋มาสองมาสองสวยสวย
เออ
เนี่ยบิ๊กบอสยังอยู่
ตื้อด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 ื้อ
บิ๊กบอสอยู่ B
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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 
ไอ้ บิ๊กบอสแม่งโคตรชิวอะ
ไม่ไปเว้ยไม่ไปยังไงก็ไม่ไป
ไม่วินไม่
อุ้ยวินตั้งสี่คน
มันหลอกอะไร
ถ้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ เคลื่อนไหวของศัตรู
ไอเด็กออกเอ้ย มันอ่านยากขนาดนั้นเลยวะโนโนมีดหมูกับโนโนปืนสไนคนน่ะ อืม
เมย์ดูดิแต่เราจะบุกไปทางไหนเขาบุกฝั่งตรงข้ามเรากับทุกอันเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ลุยครับพี่ลุยเลย
เอาเมื่อไหร่วะ
เฮ้ยพี่เมย์หลังพี่เมย์อยู่หลังพี่อ่ะพี่
ปี บิ๊กบอส
หลัง
หลัง แนะนำให้หนีไป
พี่ผมจะวางเอแล้วนะพี่
โอ้โหบิ๊กบอสโคตรไก่อะจริงๆ
พี่เมย์ผมจะวางเอแล้วนะพี่
บิ๊กบอส
บิ๊กบอสแม่งโคตรไก่อะอ้อ
บอส
อ้อ
กูไม่ตามคนที่เก่งกว่า
กูเห็นแล้วบิ๊กบอสแม่งก็อย่างเงี้ย
กูเปลี่ยนเป้าหมาย โอ้ยหา
เราช้าอยู่ใด
ตลก
เฮ้ยมันมี MT อ่ะสู้ไม่ได้อ่ะ
เฮีย
สี่เอมา
เออในเมื่อ
เอมา เอมา
เห็นอยู่ไอ้สัตว์ เฮียแม่งเยอะเยอะ
เอมาเอมา
แม่งเยอะ ว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โนสโคป
เอาว่ะเฮ้ย
แต่ว่าระเบิดตกกลาง
เฮ้ยเอาว่ะโทษทีเอาว่ะ โอกาสชนะ
โอกาส เข้าจุด
พี่เสลดซีโร่ครับ
อยู่เอล
เอ้ยหลับหลับ เกิดเรามาเกิดเรามาเกิด
อีกตัวอยู่บีครับพี่เชื่อผม
ซ้ายมือนายอ่ะโทษที มันหล่นอยู่ตรงกล่องซ้ายอ่ะ
มันวิ่งไปบีแล้ว ตอนนี้อยู่โมงเอครับพี่
ไม่เกิดไม่ต้องไปดิเฮ้ย
แต่เรามา
สปีดสปีดสปีดคอปเปอร์
พี่ต้อมอยู่หลังอ่ะข้างหลังข้างหลังหลังหลัง อยู่ข้างหลังเดี๋ยวก็โดนหลอยหรอก
ยิงยิงเลยเหรอต้อม
ต่อหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่ง
ทำไมอ่ะไม่มีความเชื่อใจกันแล้วเหรอเนี่ย
เออ
พี่ต้องคนอย่าง มึงไว้น่าเชื่อถือ
คือไม่มีความเชื่อใจกันนะใช่ไหม
ไม่มี
ไม่เลย
โหไอ้เหี้ยขีดมันก็เหลือหนึ่งเท่ากันแม้จะให้กูเชื่อใจมึงป้ากล้อง
เอลไปเอเนี่ย
ถึงกูจะโง่แต่กูก็ไม่โง่นะจ๊ะ
ไม่ถึงมึงจะโง่แต่มึงก็มีเซิร์ฟเวอร์นะจ๊ะเฮ้ย
เออถึงพี่ต้องจะโง่ดักดาด่ะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่เชื่อใจกันบ้าง
เออ
พอแล้วเว้ย
มึงเอากูเป็นตัวรอก
เดี๋ยวคราวเดี๋ยวคราวนี้จะพูดความจริง
ว่าพี่เมย์เขา ถึง
มีฟรี10ตัวเชื่อผม เนี่ยมาเอาฟรี10ตัวมีฟรี 10
ก็ มีความน่าเชื่อถือ
โอ้ยเผลอ
ตัว
กดหนึ่งเลย
กดเดทฮอกเด้งขายไกด์ได้ก็พอละ
เออ ทำกันเรื่อยๆนะครับ
ไกด์ไกด์มึงหลับเถอะมึงหลับบ้างหลับบ้าง เหนื่อยก็พักไกด์
ไม่รักก็พอ
วางเอพี่วางเอเชื่อผมเชื่อผม เห็นไหมวางเอ
เอจุดเอจุดเอ
อย่างผมอะเชื่อใจได้อยู่แล้ว
งงดิไกด์งงดิเขาเรียกว่าน้อง
ทำไมต้องใช้หน้าไม้อ่ะ น้องใช้ T50 ไปก็เยอะนะ T500 อ่ะ
หน้าไม้สีฟ้า
อีกตัวอยู่ไหนอ่ะ
อันเก่าเริ่มต้นใหม่ๆอย่างนั้นน่ะเหมาะ โอ้สาวน้อย เอื้อหลับ
มันอยู่ไหนยิงกันป้งปังป้งปัง
เอื้อหลับ
ล้าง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 
เอื้อ
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุด
มึงอะอยู่ไหนคนเขายิงกระโปรงป้าปป้าแท้ที่ช่วยเพื่อน
พอแล้ว
เห็นไหม
เออไอ
ก็ตอนแรกอยู่กลางใช่ไหมก็เลยวิ่งไปบีแล้วก็ไปวงบีแล้วก็วิ่งมากลาง
อืม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คือวิ่งวนกลับมาที่เดิมครับ
เอ้ยไกด์อยู่เอยาวไอ้ภูมิอยู่กลางเว้ย
บ้า พี่ภูมิก็ไปยาว
โอ้ยดีว่ะ
โอ้บิ๊กก้องก็ปากเถอะ
ส่วนพี่ไกลเขาอยู่กลาง
เดีย เดียงเดียงไปสิ
จับหน้าไม้เมื่อไหร่พี่ว่าพี่ตายแน่เฮ้ย
ไปเลยพี่นำ
จับตูดหรือจับค่ะ
อะไรไกด์จะจับตูดเจ้าวินเหรอคิดดีแล้วเหรอ
ไม่อยากเล่นหน้าไม้เดี๋ยวหาว่าโหดเกินถุยไม่ใช่ละ
ป้ามีหน้าไม้เลือกขอยืมหน่อย
ไม่มี
ขอยืม
ไม่มีไง
พี่ขอยืมหน่อยแล้วพี่มี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยาวยาวตัวครับยาวตัว
อย่างพี่น่าจะเชื่อถือไม่ค่อยได้หรอก
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไม่มี
นี่อะต้องมี
อุ้ยเดี๋ยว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 ยาวยาวยาวสองยาวสองเอาไงดีวะ
ไม่มีมีแต่ AWP สีฟ้ากับสไนบอล
เราไปเล่นอะไรที่มันธรรมดาดีกว่า
โอ้ยหลังกล่องไอเทพทู
เอ้ากูโดดมาปุ๊บแม่งลง อือ
เฮ้ยหลังหลัง
นั่นแหละกูก็เห็นไอ้กล้องมันยืนอยู่หลังกล่องมันไม่มีใครเห็นหรือไงวะ
เออทั้งหน้าทั้งหลัง
อุอี นินนิน
A และ B ไว้
ตอนนี้ผมจะบุกเอนะครับ
เจ็บคอเกี่ยวอะไรกับมือเล่นเกมวะ
ไม่มันคงจะแบบ อยากจะพูดไม่บอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ถุย
พี่เชื่อผมผมจะบุกเอ
เดี๋ยวกูเจอมึงที่บีกูจะตบมึง
เอ้ย
เอจริงๆพี่
มึงจะลำละครงิ้วเหรอไอ้ไก่ กูเห็นมึงกระโดดชิบหายอ่ะ
เนี่ยกูเจอมึงที่บีไอ้ก้องไอ้ก้องไอ้ม้าลาย
จ่ายค่าปรับเลยพี่จ่ายค่าปรับ
พี่ไม่ใช่นั่นมันฝาแฝดผม
แม่ง
ไอ้ตอแหล
พี่ตอนเนี้ยทีมผมอยู่บีกันเต็มเลยพี่
ไอ้เหี้ยแม่งเห็นกระโดดหมุนสไลด์อยู่แอล กูนึกว่ามึงจะไปเล่นละครงิ้ว
พี่ทีมผมอยู่บีกันเต็มเลย
เออบีเต็มเลย
ใช่ อยู่กลางแล้วพี่
อ้อยไอ้ชาย
อยู่กลางสองตัวครับ มันเรียกอะไรวะ
กลางเหี้ยอะไรกูอยู่กลาง
เป็นเอป่ะคนเหรออ้าว อยู่ไหนดีวะ อยู่บีอ่ะเอออยู่ในวงบีตัวหนึ่ง
ฝาประตูเอประตูกลาง เออเกิดด้วยเพิ่งเห็น
โอ้โห
เห็นไหมพี่ผมบอกครบทุกจุด
โอ้โหมองฟ้าด้วย
เป็นอะไรต้องมองฟ้าเล่นก็เล่นขำๆ
ไหนไหนใครมอง
ไม่รู้ดิไอ ใส่
ไอ้นับเดือนเหรอ
ไอเด็กกากอะ
เออ
ไอ้ที่มันขำ555ป่ะ
เด็กกากเด็กกากเด็กกาก
ไม่รู้
ไอ้เด็กกากไปกลางหรือเปล่าวะ
แล้ว
ดูก่อน เออเด็กกากไปกลาง น่ะเข้ากลางมาแล้วพี่ เนี่ยเอะอะก็จะใช้มีดกันอย่างเดียว เดี๋ยว
โด
วิ่งไปแทงก็ได้แต่กูไม่ทำกูคิดไม่ทัน
โด
จะไปเหมือนได้ยังไง
ไม่
AWP หนักกว่า
เออคิดมั่งสิ
แต่ชอบ AWP
หนักกว่าตรงศูนย์กว่า
อ่ะ
เออเห็นไหมเห็นไหม
แต่กูเกลียดไอ้ภูมิอ่ะ APC 800เนี่ย
โอ้โหกูกะจะเอาแม่งแล้วมองฟ้าไอ้ห่า
ไว้ ไว้
สไนกลเลยจ้า
นายกลเลยอ่ะ WS
ไม่น่ารอด
รอดรอดได้แค่ตัวเดียว
ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ใส
เห็นเปล่า
เอื้อ